สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมารีวิว บ้านสองหลังพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่สองงานนะคะ ในสองงานนี้ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านอยู่ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยค่ะ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สามสองเจ็ดสาม ค่ะ เพียง สี่สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลย อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้ตลาดร้านค้าสถานีอนามัย เซเว่นอีเลฟเว่น เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ภายในตัวบ้านนี่ก็มีต้นไม้เยอะนะคะ ร่มรื่น ตัวบ้านนะคะมีทั้งหมด สองหลัง หลังนี้คือหลังแรกนะคะ หลังแรกมี หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ เอ่อ มีลูกหลายคน แล้วก็สามารถมาแบ่งนอนที่นี่ได้หลังหนึ่ง แล้วก็หลังใหญ่อีกหลังหนึ่งได้เลยค่ะ ตรง เอ่อ หลังนี้นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนี้เองค่ะ ตรงนี้เป็นห้องโถงนะคะ เปิดเข้าไปข้างใน ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ระบบทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ทาสีอีกนิดนึง สวยเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังเล็กหลังนี้นะคะ ส่วนหลังนี้ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ในบ้านหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังบ้านอีกหนึ่งห้องค่ะ คือห้องนี้นะคะ ครัวอยู่ด้านนอกของบ้านนะคะ คือครัวตรงนี้สามารถเข้าได้ตั้งแต่เข้าได้ทั้งในบ้านแล้วก็ทางนอกบ้านได้เลยค่ะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย บ้านเสมอถนนนะคะ ติดถนนลาดยางหน้ากว้างเลยค่ะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ แถวนี้การเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากตลาดบ้านโป่งนะคะ เพียง สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากกทมนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวก เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้นะคะคือตัวบ้านใหญ่ของเราค่ะ โรงจอดรถนะคะอยู่ด้านข้างของบ้านเลย พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยนะคะ จอดรถได้อีกหลายคันเลยค่ะ ตรงนี้คือโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดได้ประมาณสักสามคันเรียงต่อกันได้เลยค่ะ ในพื้นที่นะคะก็ล้อมรั้วปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ ตัวบ้านเป็นลักษณะยกสูงค่ะ ปูกระเบื้องตีฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือบริเวณห้องโถงค่ะ ห้องแรกนะคะคือห้องนี้เลยค่ะ ที่เป็นห้องกระจกนะคะ บริเวณรอบๆก็พวกหน้าต่างนี้ก็คือมีพวกเอ่อพวกเหล็กดัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนห้องนี้ห้องซ้ายมืออันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ก็อีกหนึ่งห้องนอน ส่วนตรงนี้ค่ะที่เป็นประตูกระจก อันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ทั้งหมดสามห้องนอนแล้ว อันนี้ตีฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงที่ดีมยืนอยู่เมื่อสักครู่ตรงเนี้ยค่ะ คือห้องโถงนะคะ แล้วก็ดูทีวีได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะที่อยู่ในตัวบ้าน ชักโครกเครื่องปรับน้ำอุ่นทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ บ้านหลังนี้ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ติดถนนใกล้ถนนสายหลักอยู่ค่ะ ลองแวะชมได้เลยนะคะ ราคาเจ้าของขายเองเลยค่ะ ราคานี้ ส่วนประตูตรงนี้คือประตูที่ออกไปตรงห้องครัวได้อีกค่ะ ตรงนี้คือห้องครัวนะคะ ประตูด้านหลังเราก็สามารถทะลุออกไปตรงห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกของบ้านได้เลย ตรงนี้เป็นบริเวณรอบๆพื้นที่ของเราทั้งหมดนะคะ ก็ปลูกพืชผักสวนครัวมากมายเลยค่ะ มะละกงมะละกอ มะนาว เอ่อ พืชผักพริกทุกอย่างค่ะที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ มีหมดเลยค่ะ ต้นมะม่วงพร้อมเก็บทานได้เลยนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ บ้านสองหลังพร้อมที่ดิน อยู่ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายนะคะ ยกแปลงเลยค่ะ พร้อมบ้านทุกอย่างเลย พร้อมเข้าอยู่นะคะ อยู่ที่ สามล้านสามแสนบาทค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลตามที่ลงไว้ให้ในนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ